สวัสดีนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ random หัวข้อ ข้อความในใจของเขาที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอรับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้อความในใจของเขาที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ คืออะไรนะคะ เขาอยากพูดคุยติด <laughs> เขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ หรือไม่ก็เขากำลังมุ่งทำงานหาเงินเก็บเงินอยู่นะคะ ที่เขาอยากจะบอก ช่วงนี้เขาอาจจะมีปัญหานะคะ ดูซึมๆเศร้าๆนะคะ อ่า อยาก อยากหนีปัญหานะคะ ตอนนี้ พวกคุณสองคนอาจจะมีปัญหากันก็ได้หรือเปล่า เขาก็เลยอยากพูดคุยอยากติดต่อสื่อสาร เพราะว่าอาจจะไม่ได้คุยกัน ก็เลยทำให้เขานะคะ มีความเครียดนะคะ เหงานะคะ ตอนนี้ ซึมเศร้านะคะ เขาอยากมีความรักที่ ไพ่ราศีตุลก็คือไพ่ ไพ่จัตตินะคะ คือความรักเท่าเทียมกันนะคะ อยากเท่าเทียมกันในความรัก แสดงว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่ให้มากไปละ บางคนอาจจะรอรับอย่างเดียวก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ คือการให้กับการรับไม่ balance กันนะคะ เขาอยากบอกอะไรอีกคะ การจากไปของเขานะคะ ในความสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้ เขาอาจจะจากไปด้วยความรักก็ได้นะคะ จากไปทั้งที่ยังรักอยู่ จากไปจำใจจาก จากไปทั้งที่ไม่ได้อยากจากไปเลย แต่อาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้พวกคุณไม่เข้าใจกันนะคะ หันหลังให้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรอีกนะคะ ไพ่ The World เขาอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้นะคะ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนกันนะคะ ต่างหมู่บ้านต่างอำเภอนะคะ ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ อาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ระหว่างคุณกับเขา หรือไม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไร ความเงียบนะคะ การไม่ทำอะไร การหยุดนิ่งนะคะ ตอนนี้ ไพ่เจ็ดถ้วย อาจจะมีบางคนนะคะ ที่มีตัวเลือกเข้ามาเยอะก็ได้ ทำให้เขาเครียดนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ สรุปจากไพ่นะคะ ที่เขาซึมเศร้า ที่เขาอาจจะเดินจากไปเดินหันหลังไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพียงเพราะว่า เพราะว่าความสัมพันธ์ตอนนี้อาจจะมีคนหนึ่งให้คนหนึ่งรับนะคะ คือการให้การรับไม่เท่า ไม่เท่ากันนะคะ บางคนอาจจะรอรับอย่างเดียวนะคะ บางคนอาจจะให้มากไป ทำให้รู้สึกเหนื่อย จนทำให้ต้องเดินหันหลังจากมานะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็เลยทำให้คนใดคนหนึ่งรู้สึกเหนื่อย ก็เลยเดินออก เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ยังไงขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ สมหวังในความรักนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ